ผมจะขับซาเล้ง ซาเล้งสีแดง มอเตอร์ไซค์คันสีแดง ซาเล้งสีสีเอ่อตัวซาเล้งสีเงิน ชื่อจิ๊บนะครับ จิ๊บอยู่กรุงเทพ เข้ามา ทักทายกันได้ครับผม เป็นคนจนฮะ กำลังสร้างตัว เริ่มต้นจากศูนย์ครับผม อืม อร่อย ไข่คืออร่อยมากนะ จากศูนย์สู่ล้านครับ